สวัสดีค่ะ ฟังเรื่องสั้นเรื่องเล่ากันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ คุณป้าเป็นยังไงบ้างนะ เจนยืนบ่นอยู่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ เธอกดออดหน้าบ้านและยืนแบกเป้ เนื่องจากคุณป้าของเจนส่งเสียเธอเข้าเรียนในโรงเรียนประจำตั้งแต่เป็นเด็ก เพราะว่าเธอกำพร้าพ่อกับกำพร้าแม่ วันนี้ป้าของเธอมาป่วยจนต้องนอนติดเตียง เจนจึงต้องกลับมาช่วยดูแลและรับตำแหน่งแม่บ้านแทนเธอชั่วคราว เจนเป็นสาวน้อยที่สวยเอาเรื่อง เธอมีผิวสีน้ำเงิน ใบหน้าสวยแบบอินเตอร์ ตาโตจมูกเชิดโด่ง หุ่นเธอผอมเพรียว ขายาว และสะโพกที่งอนงาม แถมยังมีก้อนภูเขากองโตที่โตเกินตัวจนเป็นจุดเด่นที่ทำให้ใครๆต้องหันมอง เฮ้อ อุตส่าห์เรียนจบแล้วแท้ๆเลยนะ แทนที่จะได้ไปทำงานแล้วก็พาคุณป้าไปอยู่ด้วยกัน แทนที่ฉันจะได้ทำงานแล้วก็ให้ป้าเลิกทำงานมาอยู่กับฉันแท้ๆ ทำไมนะ สวรรค์ เจนยืนบ่นขณะที่รอคนมาเปิดประตูคฤหาสน์ให้ ทันใดนั้นประตูบ้านขนาดใหญ่สีทองวาววับก็ค่อยๆเปิดออก มาทำงานเหรอ หนุ่มผิวสีแทนตัวล่ำใหญ่เดินออกมาทักทาย เขาใส่หมวกแบบมีปีกใบใหญ่จนมองไม่เห็นหน้า และใส่เสื้อแขนยาวราวกับคนสวน ค่ะ หนูเป็นหลานป้าแม่บ้าน ชื่อเจนค่ะ หนูมาทำงานแทนเธอ แล้วก็อยู่ดูแลเธอค่ะ เจนยิ้มและตอบอย่างใสซื่อ ก็เข้ามาสิ หนุ่มผิวแทนบอก สาวน้อยเดินตามหลังเขาต้อยๆ เอากระเป๋ามา หนุ่มตัวโตหันมาบอก นี่ค่ะลุง เจนยื่นกระเป๋าผ้าใบใหญ่ให้เขาไปสะพาย และเธอก็เดินตามเขาต้อยๆ สวยจังเลยอ่ะ เจนมองไปรอบๆบ้านและยิ้มอย่างตื่นตาตื่นใจ เมื่อเห็นสนามหญ้าเขียวขจีและสวนดอกไม้รอบๆ บ้านหลังนี้ใหญ่มาก แค่ทางเข้าไปถึงตัวบ้านยังต้องเดินเกือบหนึ่งกิโล ด้านหน้าทั้งหมดเป็นสนามหญ้าและสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ลุงคะ ป้าหนูเป็นยังไงบ้างคะ เจนวิ่งตามชายร่างใหญ่ที่กำยำเหมือนนักรบและถามเขา ก็อาการเบาหวานนอนพักรักษาตัวสักสองสามเดือน คงจะหาย เพราะที่นี่มีหมอดี หนุ่มผิวแทนตอบ ดีจังเลย ที่ที่มีหมอประจำบ้านเนี่ย เจ้าของบ้านน่ะเขาจะรวยแค่ไหนกันนะ สุดยอดเลยอ่ะ เจนวิ่งตามหนุ่มใหญ่ต้อยๆ เพราะว่าเขาเดินเร็วมาก ถึงละ ห้องในสุดนะ ห้องหัวหน้าป้าแม่บ้าน พักก่อน แล้วตอนสี่โมงเย็นค่อยมาประชุมที่ห้องโถงหน้าบ้านนะ หนุ่มใหญ่บอกและยื่นกระเป๋าให้เจน ขอบคุณนะคะลุง เอ่อ ลุงชื่ออะไรคะ เจนรับกระเป๋ามา แล้วเงยหน้าถามหนุ่มตัวสูงล่ำ ฉันชื่อพสุ เขาตอบแล้วเดินหายไป คุณป้าคะ เจนเดินมาที่ห้องพักป้าแม่บ้าน ที่เรียงรายอยู่กันตรงชั้นหนึ่ง ด้านในสุดของบ้าน เข้ามาเลย เสียงอ่อนๆของคุณป้าดังแว่วราวกับคนไม่ค่อยมีแรง เจนเปิดประตูแล้ววิ่งปรี่เข้าไปนั่งบนเตียง ที่คุณป้านอนเสียบสายน้ำเกลืออยู่ คุณป้าเป็นอะไรมากไหม เจ็บไหมคะ หนูมาดูแลแล้วนะคะ เจนนั่งฟุบกอด เอาหน้าซุกคุณป้าและร้องไห้ เธอคิดถึงคุณป้ามาก เพราะเธออยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เด็กๆ ปีหนึ่งก็จะเจอหน้าคุณป้าแค่ครั้งเดียว แถมครั้งที่แล้วที่ป้าไปเยี่ยมเธอ ยังแข็งแรงดีมาก มาวันนี้ป้าตัวบวมและใส่สายน้ำเกลือ เธอเลยรู้สึกใจหาย ป้าเอามืออีกข้างนึงลูบหัวเจนเบาๆ ไม่เป็นไรแล้วนะลูก ป้าแค่เป็นเบาหวานกำเริบ มีอาการโรคหัวใจนิดหน่อย ป้าปลอบสาวน้อยแล้วกอดเธอเอาไว้ด้วยแขนข้างเดียว หนู หนูต้องทำหน้าที่ หัวหน้าแม่บ้านแทนป้านะ คุณท่านน่ะ ท่านมีบุญคุณกับเรา เงินที่ป้าส่งเสียหนูไปเรียนจบก็เงินคุณท่านทั้งนั้น ป้าบอกและลูบผมของเธอ ค่ะ หนูจะทำหน้าที่แทนป้าให้ดีที่สุดนะคะ คุณป้าต้องหายนะคะ เจนบอกและลุกขึ้นนั่ง พลางเช็ดน้ำตา ดูสิ โตเป็นสาวแล้วสวยมากๆเลยนะ คุณป้ายิ้มและสีหน้าดีขึ้นทันที เมื่อเจนมาหา ทั้งคู่นั่งคุยกันอย่างมีความสุข อยู่นานสองนาน เพื่อให้คลายความคิดถึง เมื่อหลับพักผ่อนไปนานสองนาน คุณป้าก็ปลุกให้เธอตื่นขึ้น สี่โมงแล้วนะ หนูต้องไปประชุมแม่บ้านแล้ว ป้าเรียก อ้า เหรอคะ เจนหาวอดวอดและลุกขึ้นนั่งขยี้ตา แล้วหนูจะกลับมาหานะคะ เจนยิ้มและก้มจุ๊บหน้าผากคุณป้าไปหนึ่งที เธอวิ่งออกไปยังห้องโถงหน้าบ้าน ปล่อยให้คุณป้านอนอมยิ้มทั้งน้ำตา ด้วยความที่ปลาบปลื้มในตัวหลานสาวที่แสนดี เจนวิ่งมาถึงหน้าบ้านที่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ มีโคมไฟหรูหราสีทอง ห้อยลงมาระยิบระยับ ขอโทษค่ะ หนูมาสายไปใช่ไหม เจนวิ่งมายืนเข้าแถวหน้ากระดาน รวมกับคนรับใช้คนสวน และคนขับรถที่ยืนเรียงรายกันยาวนับสิบกว่าคน เธอมองไปข้างหน้า เห็นคนอยู่ห้าคน คนหนึ่งคือคุณท่านเจ้าของบ้าน เขาแก่มากแล้ว เขานั่งบนรถเข็น มีอีกสี่คนยืนเรียงกันเป็นผู้ชายทั้งหมด แต่ละคนอายุไล่ๆกัน ตั้งแต่สามสิบลงมา ทุกคนตัวสูงหน้าตาหล่อเหลา คนละแบบ และดูเป็นผู้ดีมีสง่าราศีทุกๆคน เอาล่ะ วันนี้ขอแนะนำหัวหน้าแม่บ้านคนใหม่นะ ออกมายืนข้างหน้าสิ คุณท่านที่นั่งรถเข็นพูด เจนวิ่งมายืนเด๋อๆดาๆอยู่หน้าคุณท่านและยิ้ม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนะคะ เจนมองกลับ พร้อมกับยกมือไหว้เพื่อนๆคนใช้ และหันมาไหว้คุณท่านกับหนุ่มหล่อทั้งสี่ พวกเขาหัวเราะในความบ้องของเจนกันใหญ่ นี่ลูกชายของฉันนะ รู้จักกันเอาไว้ก่อน คุณท่านบอกและชี้นิ้ว คุณท่านชี้มาที่หนุ่มผิวสีแทนหน้าตาหล่อคม เขาตัวใหญ่กำยำเหมือนนักรบ เขามาดเข้มเงียบขรึม น่าค้นหา และเขาเป็นนักธุรกิจที่ซื้อขายของแทบทุกชนิด อ้าว ลุง เจนอุทาน ไม่เห็นชุดของหนุ่มหล่อที่เปิดประตูหน้าบ้านให้เธอเมื่อเช้า อยู่ในร่างของลูกชายคนโต เขาชื่อพสุ คุณท่านบอก หลังจากนั้นเจนิสก็เป็นลม ล้มหงายท้องตึงลงมาในทันที สองอาทิตย์ต่อมาที่เจนได้รับบทป้าแม่บ้านแทนคุณป้าของเขา ก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นให้เธอต้องวุ่นวาย พสุนั้นมีโปรแกรมว่าจะได้แต่งงานกับแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานาน แต่สาวเจ้ากลับสลัดรักไปแต่งงานกับผู้ชายอื่น ทำให้เขาเสียใจเป็นอันมาก เขาเลยได้เอาแต่เมามายมาหลายวัน แล้วก็ได้แต่อยู่ในบ้านหลังเล็กท้ายสวน เขานอนหลับไม่ได้สติอยู่ที่เรือนหอร้างรักแห่งนี้ คุณท่านจึงส่งเธอมาช่วยดูแลเขา เจนเดินไปเก็บขวดเหล้ามากมาย ที่กองเกลื่อนอยู่กับพื้น เห็นใจเขาอยู่นะ ต้องเจ็บมากขนาดไหนที่โดนสลัดรัก ทั้งๆที่เขากับแฟนรักกันมาก ใครๆก็รู้ เธอเองก็ยังงุนงงว่าเหตุใดสาวคนนั้นถึงหนีไปแต่งงานกับผู้ชายอื่น พอเก็บกวาดเรียบร้อย เธอก็รีบจัดการนำผ้าขนหนูใส่กะละมัง ใส่น้ำ ก่อนจะบิดหมาดๆ และเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับเขา เธอต้องเบือนหน้าหนีจากกลิ่นที่คละคลุ้งอยู่ที่ตัวเขา นี่ตกลงกินหรืออาบกันแน่เนี่ย เจนบ่นอุบ จัดการเช็ดหน้าเช็ดตา เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขา อีกฝ่ายนั้นค่อยๆปรือตาขึ้น เพราะความเย็นของผ้าที่ลากไปตามใบหน้าและเนื้อตัว ใครอะ เขาปัดมือของอีกฝ่ายออก ก่อนที่จะตื่ เต็มตา ออกไปนะ อย่ามายุ่ง พอเห็นว่าเป็นใคร เขาก็ตวาดลั่น ยายเจนหลานสาวของป้าแม่บ้านนั่นเอง ที่บ้านคงส่งยายเจนมาดูแลเขา เขาไม่อยากให้ใครมาคอยสมเพชเวทนา ร่างสูงโงนเงนยืนขึ้น ก่อนจะเซ เจนรีบเข้าไปประคองเอาไว้ แต่เขากลับปัดมือของเธอออกห่าง บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันไง อุ๊ย ว้าย เขาผลักจนเธอเซ ก่อนจะพาร่างสูงเดินขึ้นชั้นบนของตัวบ้าน เจนเม้มปากเข้าหากันแน่น ถ้าไม่เพราะผู้ใหญ่ไหว้วานให้เธอมาคอยดูแลแล้วก็ เธอจะไม่มาให้เสียเวลาหรอก แต่อีกใจ เพราะแอบชอบเขา ยังไงก็ต้องถ่อสังขารมาอยู่ดี ในเมื่อเขา รำคาญ เธอก็ควรจะถอยมาตั้งหลักก่อน เจนจัดการทำความสะอาดบ้านของเขาอีกครั้ง เธอปาดเหงื่อไปมา ก่อนจะจัดการเก็บเสื้อผ้าของเขาไปซัก พอเอาเสื้อผ้าลงเครื่องซักหมดแล้ว ก็เข้าครัวทำอาหาร พอทุกอย่างเสร็จสิ้น เธอจึงไปอาบน้ำ ร่างน้อยทิ้งตัวลงบนโซฟา ด้วยความเหนื่อยอ่อน ก่อนจะหลับไปในเวลาต่อมา เธอสะดุ้งตื่นอีกที เพราะได้ยินเสียงฟ้าคำราม เจนดีดตัวขึ้นจากโซฟา วิ่งไปเก็บผ้าด้วยอาการกระหืดกระหอบ พอเธอเข้าบ้านมา ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ ฝนก็เทลงมาห่าใหญ่ เด็กสาวผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เสียงฝนและฟ้าทำให้เธอหน้ายุ่งเล็กน้อย เด็กสาวเงยหน้ามองบันไดบ้าน คนที่หนีเธอไปเมื่อครู่จะเป็นยังไงกันบ้างนะ เธอมองดูและเม้มปากเล็กน้อย ขึ้นไปดูเขาเสียหน่อยก็คงจะดี เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นเขานอนคว่ำอยู่บนที่นอน สภาพยังคาอยู่ในชุดเก่า เธอเห็นแล้วส่ายหน้าไปมา ก่อนจะไปจัดการหาชุดมาเปลี่ยนให้เขา คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง เขาหลับอยู่ ก็คือต้องจับเขาเปลี่ยนชุดนั่นแหละ ปัญหาใหญ่เลย แต่จะให้เขานอนสภาพนี้ ก็คงจะไม่ได้ เธอจัดการพลิกร่างสูงของเขาให้นอนหงาย เขาปัดมือเธอออก ทำท่ารำคาญ จนเจนจัดการเสื้อผ้าของเขาออกในขณะที่เขาลืมตามองอย่างรำคาญสุดๆ เธอร้องอย่างตกใจ เมื่อจู่ๆเขาก็พลิกกลับมาทับเธอ จนเธอล้มลงบนเตียงกว้าง จะทำอะไร น่ะ เธอถามเสียงดุ ดวงตาของเขาแดงกล่ำเพราะผ่านการดื่มมาเยอะ คุณ คุณคะ ปล่อยก่อนนะคะ หนูแค่จะเปลี่ยนผ้าให้คุณเท่านั้นเอง ฉันไม่เชื่อเธอหรอก เขากดร่างเธอเอาไว้แน่น เจนดิ้นหนี แต่ยิ่งดิ้น เขาก็ยิ่งกดเธอหนักขึ้นไปอีก เธอคิดจะทำอะไรฉัน บอกมานะ เจนเปล่านะคะ เจนไม่ได้คิดนะ เธอจะลอกคราบฉัน แล้วจะเรียกร้องให้ฉันรับผิดชอบหรือ เธออยากถีบตัวเองจากคนใช้มาเป็นคุณนายอย่างนั้นหรือ คุณคะ เจนตกใจเมื่อได้ยินเขาพูดแบบนั้น ตกใจเหรอ ที่ฉันรู้ทันผู้หญิงอย่างเธอใช่ไหมล่ะ เจนเปล่าคิดแบบนั้นนะคะ เธอน่ะเหรอไม่คิด เวลาฉันอยู่บ้าน เธอก็มองฉันตาเป็นมัน คุณพสุ เธออุทานอย่างตกใจอีกครั้ง หรือฉันจะส่งเคราะห์ให้เธอดีล่ะ เขาเหยียดปากใส่คนใต้ร่างเขา ตอนนี้นึกพานไปหมด จริงๆเขาก็เอ็นดูเจนมาก แต่ตอนนี้ผู้หญิงทุกคนดูขวางหูขวางตาเขาไปหมด